มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบก็คือผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น UBIS หรือว่าบริษัท UBIS Asia Public Company Limited ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับโดยตัว UBIS ครับเขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางยาแนวฝากระป๋อง แล้วก็แลกเกอร์เคลือบกระป๋องนะครับ เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมผลิตภาชนะกระป๋องโลหะ และฝาโลหะในการบรรจุอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้เติบโตเพิ่มขึ้น 14% year on year เมื่อเทียบ Q1 ปี 2024 กับ Q1 ปี 2023 ตัวกำไรเพิ่มขึ้นถึง 229% year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 6% year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง 5% year on year นะครับ ปัจจุบัน PE not available นะครับ ยังประเมิน PE ไม่ได้ เพราะต้องรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นะครับผม แต่ถ้ามองจากตัว PBV book value ก็ยังถือว่าต่ำ book นะครับ ถ้าเทียบ asset ที่มีในบริษัทเราเข้าซื้อราคานี้ก็ได้ถูกกว่าเจ้าของเพราะว่า PBV น้อยกว่า 1 นะครับเคสนี้ได้ 0.88 เท่าเท่านั้นนะครับ อีกตัวที่โดดเด่นก็คือ DE ratio นะครับหนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำได้น้อยกว่า 1 เคสนี้ได้ 0.64 เท่าเท่านั้นนะครับ งบกำไรสะสมแต่ดั้งเดิมน่าจะดีนะครับทำให้หนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำก็ต้องรอลุ้นกันพลิกฟื้น turnaround ถึงจะมีปันผลมาให้นะครับ เพื่อนๆใครสนใจธีม turnaround ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม UBIS นะครับทำการบ้านกันก่อนลงทุนเชิง VI ด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใครไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับโดยดูกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพใหญ่ Time Frame มันเพื่อนๆที่เล่น Time Frame มันก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับรอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรอีกทีตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินนะครับโค้งตัด Signal line สีแดงลงมาแล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งสีเขียวเป็นแท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคสามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลางนะครับ time frame week พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงลงไปมี histogram สีแดงแท่งนี้แท่งแรกกับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขาย week นี้ week แรกนะครับ รอปิดแท่ง week นี้วันศุกร์นี้ 16.30 ถ้ายังเป็นแดงๆอยู่ก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ เป็นสัญญาณขาย week นี้ week แรกสวยงามเลยนะครับสำหรับสายเทรด ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพใหญ่ภาพระยะสั้น Time Frame Day นะครับเพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรก แล้วก็ต้องถือรอสัญญาณออก ซึ่งก็น่าจะใกล้แล้วนะครับดูจาก MACD เส้นสีน้ำเงินนะครับเริ่มโค้งลงมากำลังจะตัด Signal line สีแดงนะครับเมื่อไหร่ที่ปรากฏการตัดลงแล้วก็ histogram จากแท่งสีเขียวเปลี่ยนเป็นแท่งสีแดง ก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรด วินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ